ถ้าจะนับเวลาตั้งแต่เริ่มต้นจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าตอนนี้ผ่านมาเกือบ5 เดือนแล้วครับ ก็ในระหว่างที่ทำงานก็ก่อนเริ่มก็ตื่นเต้นมากในระหว่างที่เราพบกันแล้วก็ เริ่มซ้อมกันแต่ละอาทิตย์แต่ละอาทิตย์เนี่ย ก็ต้องบอกว่า ตื่นเต้น มีเรื่องที่ให้เราได้เครียดแล้วก็มีความสุขไปปนๆกันหมดแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวันนั้นคือความผูกพันแล้วก็ความเป็นห่วงเป็นใยกันเราได้คำหนึ่งคือพวกนี้ก็เป็นครอบครัวเราทุกๆคนใน WCT เนี่ยก็เป็นครอบครัวเราครอบครัวหนึ่ง ผมว่ามันก็เป็นบรรยากาศที่ บรรยายยากมาก
ที่ สนุกกับพวกเขาที่ ทะเลาะกับพวกเขา ที่อะไรหลาย ๆ อย่างนะผมว่า นอกจากผมได้สอนพวกเขาแล้วเนี่ยผมได้สอนตัวเองด้วย พวกเขาก็ได้สอนผมในอีกด้านหนึ่งว่า คุณค่าของคนเนี่ยมันไม่ได้วัดกันที่ สิ่งที่ขาด หรือว่าอะไรมันวัดกันที่การกระทำมากกว่าความตั้งใจมากกว่า
วันนี้เป็นวันสุดท้าย ที่เราคงจะได้ร่วมงาน ในขั้นตอนกระบวนการเนี่ยเป็นวันสุดท้ายซึ่งแต่มันสำหรับพวกเขาเนี่ยมันไม่ได้เป็นวันสุดท้ายแต่มันเป็นเหมือนวันที่จะเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งซึ่งพวกผมก็จะอยู่กับเขาที่จะประคบประหงมอย่างเงี้ยมันก็ถ้าถามเป็นไปได้ไหมตอบได้เลยว่ามันเป็นไปไม่ได้
เราทำได้แค่ เปิดประตูบานเล็กๆบานหนึ่งของพวกเขา ให้พวกเขาแค่นั้นเอง จริงๆมันไม่ใช่มันไม่ถึงกับประตูหรอกมันเป็นแค่หน้าต่างบานหนึ่งที่เราจะสามารถเปิดได้
พวกเขาจะต้องเดินด้วยตัวเขาเองจะต้องก้าวไปแต่ละก้าวโดยความมุ่งมั่นโดยความพยายามต่อไปพวกเราเป็นได้แค่กำลังใจที่จะทำให้พวกเขาเนี่ย กับ เมื่อหันมามองเราเราก็จะยิ้มแล้วก็ให้กำลังใจเขาที่เขาจะเดินไปทุกครั้ง
ผมไม่มีอะไรจะรู้สึกไปมากกว่าพวกเขาเหมือนพี่น้องเหมือนญาติเป็นไปแล้ว เพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็อย่างที่บอกว่า เมื่อถึงเวลาเมื่อทุกอย่างมันจบลงเขาก็คงต้องมีชีวิตของเขาต่อไป ผมก็คงจะต้องมีชีวิตของผมต่อไปแต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ย ผมเชื่อว่ามันจะติดอยู่ในใจ ของทีมงานของพวกเขาเหล่านั้น ไปนานแน่นอน ครับผม
ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้แต่ฉันยังคงก้าวไป ยังคงมีรักษา เป็นแสงนำไปในคืนที่หลงทาง ร้อนแรงมานานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยความหนา ถูกแหลมคม ทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว
ชีวิตทำไมอยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ
ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลงทาง
วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้ง เป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ
ชีวิตเริ่มต้นจากคำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว บทชีวิต ของเรา เราจะทำให้มีความหมายช่วยร้องหน่อยเร็ว
ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักษาและแสงนำไป คืนที่ ลงทาง
และสิ่งที่ความฝันนั้น
พร้อมเป็นเพื่อนได้เส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงนำไร จะไปจนถึงแสงสุดท้าย
น้องเอครับ
ความเดียวดายในคืนเหน็บหนาวงานมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่ามันคงชินที่ทางยาวไกลวันหัวใจ
ภาวนาในคืนมืดมิด ขอให้รักยังคงของเราอยู่เติมพลังให้ใจดวง ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นใจคนอยู่ตรงนี้แต่ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักษาเป็นแสงนำไปในคืนที่ลง ทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนได้เส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไร จะไปจนถึงแสงสุดท้าย จนถึงแสงสุดท้าย
เอ๋ ดนตรีคือการปลดปล่อยความรู้สึกปลดปล่อยอารมณ์ความสุขออกมา คุณจะไปแคร์ใครวะ
อย่างน้อยถ้าเราโยกไม่ได้เรา entertain ไม่ได้ถ้าคุณภาพเสียงของความเป็นดนตรีมันเข้มข้น มันน่าจะสะกดอะไรได้สักอย่างหนึ่งอะไร
วัยรุ่นอยู่ไหนขอเสียงหน่อยแล้ว เฮ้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  เราจะไม่ยืนครับเพลงนี้เราจะยืนขึ้นเราจะยืนขึ้น ไม่ว่าเจอสิ่งใดเนิ่นนานไปก็แปรเปลี่ยนสักวัน เคยวิ่งตามความฝันแต่บางครั้งก็ต้องหยุดแค่นั้น เมื่อก่อนเคยรักเคยผูกพันแต่มาวันนี้มันต้องเปลี่ยนคนเคยได้รู้จัก วันนี้มีสุขใจแต่ต่อไปสักวันคงวุ่นวาย เฮ้เฮ้เฮ้ความทุกข์ทนจางหายอาจจะมองเห็นความสุขอีกครั้ง จึงทำให้ฉันได้เข้าใจทุกสิ่งเปลี่ยนผันสักเท่าไรฉันจะก้าวเดินผ่านไปอย่าลืมเรื่องราวที่ผ่านที่เคยได้เจอช้ำอย่าลืมเรื่องราวที่ดีที่เคยได้จดจำอย่าคืนละวันที่ผ่านที่เคยได้ปวดร้าวอย่ามีเรื่องราวที่ดีที่รอให้จดจำให้ ความมืดมิดยังมีดวงดาวและแดดยามเช้าพาให้เราก้าวไป พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง One two three four Hey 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 ลุกขึ้นมาโดดลุกขึ้นมาโดดวัยรุ่นลุกขึ้นมาโดด One two อย่าลืมเรื่องราวที่ผ่านที่เคยได้เจ็บช้ำยังมีเรื่องราวที่ดีที่เคยได้จดจำเก็บคืนละวันที่ผ่านที่เคยได้ปวดร้าวยังมีเรื่องราวที่ดีที่รอให้จดจำ
เวลาผมซ้อมผมไม่ได้สนุกเลยนะผมเครียดมากกับการซ้อมทำไมถึงเครียดในการซ้อมเพราะมันจะสนุกที่สุดบนเวทีไง
ลุกขึ้นมาเต้นได้นะครับ ใส่เอวหน่อยใส่เอวหน่อย one two three four อ่ะ นับกันแล้วอย่าปล่อยผมไปคนเดียวนะ ท้องฟ้าแสนจะกว้างใหญ่หนทางยังคงยาวไกลแล้วเธอนั้นก็เดินจากไป เหลือเพียงเราที่ต้องห่างกับวันเวลาที่แสนเลือนลาง กลับคืนมาเงียบเหงาอ้างว้างอย่างเคย สุดท้าย เรื่องราว ว่างเปล่า ต่อไป ว่าไงต้องเจอ ต้องเป็น แล้วจะเห็น ใช่ไหม ท้องฟ้ายังห่างไกลแล้วตัวเธอก็จากไปสายตามันสว่างขึ้นมา ฝนโปรยปลายและผ่านไปเห็นความจริงที่ผ่านมาย้ำเตือนฉันจำเอาไว้ เวลา เริ่มมาได้แล้ว สุดท้ายเรื่องราว ว่างเปล่า ใจ ต้องเจอ ต้องเป็น และจะเห็น ใช่ไหม ขอเสียงด้วย แล้วตัวเธอก็จากไปสายตาพันสว่างขึ้นมา โยกเอวยกเอว ฝนโปรยปลายและผ่านไปเห็นความจริงที่ผ่านมาย้ำเตือนฉันจำเอาไว้ ทุกเวลา ต่อเลย สุดท้ายเรื่องราว ว่างเปล่า ในใจ ต้องเจออ้าวลองตามนะครับ ต้องเป็น และจะเห็
เสียงเบาแล้วเสียง
นใช่ไหม ท้องฟ้ายังอยู่ห่างไกลแล้วตัวเธอก็จากไปสายตา พันสว่างขึ้นมา ฝนโปรยปลายและผ่านไปเห็นความจริงที่ผ่านมาย้ำเตือนฉันจำเอาไว้ ทุกเวลา
ในหลายครั้งในชีวิตของเรามีสิ่งที่เราไม่สามารถเติมเต็มได้ด้วยตัวเราเองแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่สามารถเติมเต็มให้กับชีวิตเราได้ก็คือความรักเพราะความรักทำให้เราได้มาเล่นดนตรีที่นี่ความรักทำให้มีผู้ชมที่มาให้กำลังใจเราอยู่ที่นี่ เพราะรักครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ในโลกของฉัน ทุกวันนั้นมีแต่เงาเงาซึมเศร้า อยู่กับหนังสือเล่มเก่าบนโลกใบเก่าเก่ากับท้องฟ้าสีเทา
ส่วนในโลกของฉัน ก็ยังคงจำอยู่กับภาพเดิมๆยังคงดูหนังเรื่องเศร้ายังนั่งเฝ้าฟังเพลงเก่าชีวิตไม่มีอะไรเพิ่มเติม
จนมาวันนี้ได้เจอกับเธอ
ไม่ให้สิ่งที่ตัวเองเป็นเป็นอุปสรรคต่อสิ่งที่อยากจะเป็น
ไม่เป็นเหมือนเดิม
เพราะรักนั้นทดแทน
เพราะรักนั้นทดแทน
ที่ขาดหายเพราะรักมาเติมให้ชีวิตมีความหมาย
ให้แต่ละคนเป็นตาแทนกันให้แต่ละคนเป็นแขนเป็นขาแทนกันและกัน เนี่ยมันคือวงดนตรีที่ดี
เราสู่จุดหมายรักนั้นผูกเราไว้ด้วยกันอย่างนี้
ให้รักนั้นผูกเราไว้ด้วยกันอย่างนี้ ตลอดไป
ตลอดไป ฉันจะเป็นดาวในคืนที่ท้องฟ้ามืดมิดให้เธอ
ฉันจะเป็นเพลงอยู่เป็นเพื่อนในยามที่เธอเหงาจะมีเพียงเธอและฉัน
มีแต่คำว่าเรา
มีแต่เรา เพราะรักนั้นทดแทนสิ่งที่ขาดหายเพราะรักมันเติมให้ชีวิตมีความหมายซึ่งกันและกัน ทั้งฉันและเธอ ให้รักนำทางสองเราสู่จุดหมายให้รักนั้นผูกเราไว้ด้วยกันอย่างนี้ ตลอดไป
หัวใจทุกคนยังเต้นอยู่ป่ะ ถ้าหัวใจทุกคนยังเต้นอยู่จริงๆอย่างที่ปากพูดนะ ผมขอให้นับจากนี้ไปให้เต้นจังหวะเดียวกัน นะครับ
พี่ต๋องครับผมขออีกทีได้ไหมครับ
ทำไมอ่ะ
มันหล่อสุดเลยอะ
ขอบคุณค่ะ
งานเลี้ยงก็ต้องเป็นวันเลิกลาก็คือจริงๆก็ไม่อยากจะให้ คือเวลามันสั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ขอมอบเพลงสุดท้ายให้กับทุกคนแล้วกันครับผม
ช่วยกันร้องนะครับ Yeah. Yeah. There's nothing you can do that can be done. Nothing you can sing that can be sung. Nothing you can do, but you can learn how to play the game. It is there. Nothing you can make that can be made. No one you can save that can be saved. Yeah. Nothing you can do, but you can learn how to be on time. It is there.
All you need is love. All you need is love. All you need is love, love. Love is all you. One more time. All you need is love. Love, love, love. All you need is love.
ตบมือหน่อยแล้ว ตบมือหน่อยครับตบมือหน่อยครับ
Love. Love is all you need.
ก็ ขอบพระคุณทุกคนนะครับที่ ได้มาซื้อบัตรได้มาดูคอนเสิร์ตของพวกเรานะครับ ซึ่ง เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกนะครับของ WCT นะครับ ก็ พวกเรานะครับ พวกเราในนามของวง
WCT
ขอขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ
เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ Love, love, love. Love is all you need.
เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ
โบกมือลากันหน่อยโบกมือลากันหน่อย
ขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ Love is all you need.
ขอบคุณค่ะ
รู้สึกฟังจากเสียงตบมือนะครับ
น้ำตาจะไหล
ทุกคนยังไม่ได้ไปเลยครับ ขอเสียงเลยครับผม
ก็ ฮัลโหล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  ไม่ยอมกลับกันใช่ไหม
ใครอยากดู WCT เล่นอีกขอเสียงหน่อย
ถ้าไม่ยอมกลับนะฮะ งั้นก็ต้องร้องด้วยกัน นะครับ ถ้าไม่ยอมกลับก็ต้องร้องเพลงนี้ด้วยกันแล้วล่ะ
งั้นร้องเพลงนี้ด้วยกันก่อนกลับบ้านแล้วกันนะ
ช่วยกันร้องนะครับ อ่ะทุกคนยืนขึ้นมายืนขึ้นมาเร็วยืนขึ้นมาเร็ว มาร้องเพลงนี้ด้วยกันครับทุกคนครับ
โยกเลยครับโยกเลย มาเลยเอ้า
หากเปรียบกับชีวิตของคนเมื่อยามสุขล้นจนใจ มันยังไม่อยู่
ดัง
ก็คงเปรียบได้กับฤดู คงเป็นฤดูที่แสนสดใส
เอ้า
แต่ถ้าวันหนึ่งวันไหนที่ใจเจ็บทนทุกข์ดังพายุที่โหมเข้าใส่บอกกับตัวเองเอาไว้ความเจ็บต้องมีวันหายไม่ต่างอะไรที่เราต้องเจอทุกฤดู อดทนเวลาที่ฟ้า ครามอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง เมื่อวันเวลาที่ฟ้าจาง ฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ
ขอท่อนนี้ได้ป่ะ
อย่าไปกลัวเวลาที่ฟ้าไม่เป็นใจ อย่าไปคิดว่ามันเป็นวันสุดท้าย น้ำตาที่ไหลยังมีวันจางหายหากไม่รู้จะเจ็บปวดก็คงไม่ซึ้งถึงความสุขใจ ขอขอบคุณทุกความสำเร็จนะครับ
ในที่สุดคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตของพวกเขาก็ผ่านไป ความสนุกสนาน ความประทับใจ เรื่องราวทุกเรื่องราวทุกความผูกพันที่เกิดขึ้นตลอดทางที่ผ่านมานี้ ได้ให้อะไรหลาย ๆ อย่างกับทั้งทางสมาชิกวง และกับทางทีมงานเอง การได้เรียนรู้และเข้าใจถึงการสื่อสาร การทำงานและการอยู่ร่วมกันกับคนพิการ เป็นโอกาสที่หาไม่ได้ง่ายนัก แต่สิ่งที่สำคัญนอกเหนือไปจากนั้นก็คือ การที่ทุกคนได้รู้ว่าแรงบันดาลใจ ความพยายามและความสำเร็จ เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกันและมีอยู่จริง ทางทีมงานรายการหัวใจยังเต้นขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมสร้างภาพความทรงจำในครั้งนี้ และผมก็เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดนี้ จะสามารถทำให้ความคิดเกี่ยวกับดนตรีของคนพิการที่คุณเคยมี เปลี่ยนไป